โอเคครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Flug Channel นะครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิปง้อแฟนโชว์นะครับ <laughs> ก็ ทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรมันก็ ไม่นิดอะ ถึงกับร้องไห้อะคิดเอา คือเหตุการณ์คือผมไปแกล้งมันตอนเล่นโทรศัพท์ จนมันหัวร้อน ใช่ไหมแล้วมันก็ด่าผมตอนนี้มันด่าผม แล้วยิ่งทะเลาะกันหนักสุดคือ มันพูดกูมึงนั่นแหละประเด็นอ่ะมันพูดกูมึงในสิ่งที่แบบผมไม่ชอบอ่ะนั่นแหละแล้วมันก็พูดนั่นแหละเลยทำให้แบบเราทะเลาะกันหนัก แล้ว ตอนเนี้ยผมจะไปง้อมัน ดูที่ว่ามันอ่ะ มันจะหายโกรธผมไหมคือมันอ่ะเป็นคนแบบ โกรธง่ายหายยากแล้วประเด็นอ่ะผมได้แผลเนี่ยนะเว้ยประเด็นทุกคนดู เนี่ย เห็นไหมเห็นแดงไหมนั่นแหละคือผลการที่มันทำผม ทุกคนสงสารผมปะ ถ้าสงสารก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ จริงผมก็เจ็บ แต่ทำไม่ได้เนาะเราเป็นผู้ชายก็ต้องง้อ นั่นแหละโอ้โห ดูดิว่ามันจะหายโกรธไหม แต่ว่าน่าจะหายโกรธนานอะจริงดูท่าแล้วตอนนี้เป็นเวลา 3:30 ดูดิว่ามันจะโกรธผมอะนานแค่ไหนทุกคนรอดู ผมนี่ ถามว่าโมโหไหมก็โมโหนะแต่แบบ เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องง้ออะจริงไหมล่ะ เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องง้อมัน นั่นแหละทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมตอนนี้มันอยู่ในบ้าน ผมจะเข้าไปง้อมัน คิดแล้วแบบ ง้อ นั่นแหละ นั่นดูดิ ตอนนี้ผมก็อยู่ชุมพร <coughs> ทะเลาะกัน ที่บ้านไม่พอมาทะเลาะที่อื่นอีกโอ้โห โอ้ย นั่นแหละทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปง้อมันละ มันร้องไห้เลยด้วยทุกคนจริงแบบ ผมก็โมโหแหละแต่ผมแบบนั่นแหละ มันก็ผมก็เลยแบบขึ้นเสียงแต่มันด้วยแหละ แต่มันก็ทำร้ายร่างกายผมอะทุกคน สงสารผมไหม นั่นแหละโอ้ ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บนะ แต่ทำไม่ได้ <sighs> แต่ประเด็นอะคือมันหายากดิผมง้อมันแล้วมันหายากอะ กลัวมันจะได้ใจอะทุกครั้งผมจะเป็นคนง้อไงผมจะแบบ ทะเลาะกันหนักแค่ไหนผมจะเป็นคนง้อผมจะเป็นคนแบบใจเย็นๆค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน นั่นแหละ เอาไงต่อดีนะ นั่นแหละ ตอนนี้ เดินไปง้อมันก่อน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมไหมนะ ไม่รู้จะรอดไม่รอดอาจจะไม่แน่อาจจะโดนตบด้วยมั้งเนี่ย มันสั่งอะไรผมก็จะทำทุกคนรอดูแต่ผมไม่ได้กลัวนะ ผมแค่ทำแหละไม่อยากทะเลาะไง ไปละ ไปง้อมันก่อน ดูไหม เธอ เธอ เธอ
อืม
เขาขอโทษ หายโกรธไหม หายโกรธไหม หายโกรธไหม
ก็รำคาญ
หายโกรธไหมนะ หายโกรธก่อนเร็วๆ
เล่นเกมอยู่
สนใจเกมใช่ไหมไม่สนใจเขาใช่ไหม
อืม
หายโกรธไหม
อืม
หายโกรธก่อน เฮ้จะให้เขาทำอะไรถึงหายโกรธอ่ะ พูดมาดิ ให้ทำไงถึงหายโกรธ
ไปไกลๆไป เรื่องมัน
เธอ หายโกรธยัง หืม ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อืม
ฮะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยหายโกรธก่อนเร็ว เร็วให้เขาทำอะไรเอาต่อ
เธออย่าถ่ายวู
เขานวดขาเราให้เขาทำต่อ
เนี่ยทำอะไรก็ไม่ดูหน้าเขาเลย
<laughs> ทำไม สวยออก น้องทำไมเขาหายโกรธเร็ว เว้ยหายโกรธเถอะ แค่คำว่าหายโกรธเงี้ยอ่ะพูดมา พูดมาเร็ว พูดมา เธ
บอ อืม
อไม่ต้องงอนหรอก <laughs> เธอ หายโกรธไหม หายโกรธไหม พูดก่อนว่าหายโกรธเดี๋ยว พูดหายโกรธ พูดก่อน
อุ๊ย
พูดก่อน หายโกรธไหม
ไม่
เอาพูดก่อนหายโกรธ เดี๋ยว หายโกรธน้อง เร็ว ต่อคลิปเนี่ยไอ้ต่อหน้าเนี่ย หายพูดก่อน
อะไร
พูดก่อนหายโกรธ
ไม่
เอาเธอลองพูดนะกับเขาหน่อยปิดคลิปเขาหน่อย ปิดคลิปเขาหน่อยปิดคลิปเขาหน่อย
ฟูเขาไม่เล่นด้วย
เร็ว
จะทำอะไรก็ดูหน้าดิโอ้
ทำไมน่ารักออกใช่ป่ะทุกคน ขนาดโกรธยังน่ารักอะคิดเอาดูดิ โอ้โหน่ารักเกินเนาะ ขนาดโกรธยังน่ารักอะจริง จะหายโกรธไหม
ไม่
หายโกรธไหม
ไม่รำคาญ
โอเคครับทุกคน มันไม่หายโกรธอ่ะ ค่อยง้อต่อมัน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมไปนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอตัวไปง้อมันต่อ รู้เรื่อง